วันนี้นะคะก็จะทำการต้มนะคะสมุนไพรหรือว่าจะทำสมุนไพรต้มนี่แหละไว้ดื่มนะคะ ในช่วงนี่แหละ ที่ ทุกท่านก็ทราบกันดีนะคะช่วงวิกฤตนะคะ โควิด ที่หลายคนก็เตรียมพร้อมใช่ไหมล่ะเตรียมพร้อมก็หลายๆอย่างเนาะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยนะจิตใจค่ะนะเตรียมพร้อมทางด้านจิตใจ ทำจิตใจให้นะเข้มแข็งค่ะเข้มแข็ง เราเราจะได้มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะเพื่อที่จะต่อสู้กับมลภาวะมลพิษมลโรคอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะคะ มาดูซิว่ามีสมุนไพรอะไรบ้าง ดีปรี ผลดีปรีนะหรือดอกดีปรี แล้วจะมีช้าพลู ช้าพลู ผักแพรวแดงผักแพรวแดง เถาสะค้าน ขิงแห้ง ผักชีล้อมนะเรียกผักชีล้อมเมล็ดผักชีล้อมนะคะแล้วก็จะมี ว่านน้ำ หัวว่านน้ำ แห้วหมูหัวแห้วหมู ลูกพิลังกาสานะเมล็ดพิลังกาสา ผลพิลังกาสา ผิวมะกรูดนะคะ แล้วก็พริกไทยร่อน ทั้งหมดนี้เลย รสร้อนนะคะรสเผ็ดร้อนด้วยซ้ำน่าจะเป็นรสร้อน ยาปลุกไฟธาตุค่ะ ดีปรีชาพูนะคะ ผักแพรวแดงสะค้านขิงแห้ง ผักชีล้อมนะคะว่านน้ำหัวแห้วหมู พิลังกาสาผิวมะกรูดนี่หนักหนึ่งบาทนะคะอย่างละหนึ่งบาท ส่วนพริกไทยร่อนนี่สิบบาท เยอะสุด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ดอย่างสมุนไพรสิบเอ็ดชนิดสิบเอ็ดอย่าง